ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมา สุ่มกาชานะครับ ก็ ผมได้เติมมาอีก200กับ300นะครับ ก็ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชากันนะครับ อยากลองดูครับว่ามันจะเกลือหรือเปล่าไป อันดับแรกนะครับ ก็ หาที่สุ่มดีๆกัน ไปเลย ผมก็ได้เติมนักแล้วมานิดหน่อยนะครับ โอเคผมได้เจอที่แบบที่สุ่มดีๆนะซื้อกาชาแบบ ก็จะเป็นกาชานี่ครับ6 บาทเนี่ย49ใช่ปะวะใช่แหละ โอเค ไปครับ ก็ลองเซิร์ฟหน่อยละกัน สักประมาณ ใน49ก็เอา4ลูกไปก่อนนะ โอเค โอ้โห เกลือ ครับเขาเห็นเขาสุ่มกันทีละ5ลูกแล้วก็จะ สุ่มทีละ5นะครับ อุ้ย แฟชั่นมาหนึ่งว่ะ มาดีนะมาดี ครับอีก5อุ้ยโอ้โห รถไม่ออกเลยวะ ไปครับอีก โอ้ยผิด อีก ทีละ5นะ โอ้โห ได้ของดันดำมาหนึ่งดีอยู่แหละ45ลูก แบบโอ้โห เกลือ5ลูก แบบอุ้ยแฟชั่นหนึ่ง ดีอยู่ นี่นะครับหลังจากที่ผมสุ่มมาโคตรเกลือได้แฟชั่นมา2สุ่มไปเลย มองไม่เห็นว่าอะไรวะ ไปเลยครับ2เฮ้ย อะไรวะ ไอ้กระเป๋าไก่กับสลามสงกรานต์เหรอ ดูดิเทเป่า เฮ้ย ใส่สลามไปก่อน อุ้ย ได้อยู่นะ ก็อีกอันหนึ่งครับ เป่าไก่ อุ้ย อะไรวะ อ๋อ ได้อยู่ ก็หลังจากที่ผมโคตรเกลือเลยนะ ก็ไปแล้วครับ คลิปหน้าค่อยล้างมือใหม่ เจอกัน